สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 19 พี่น้อง 19 สิงหาคม พ.ศ. 2566 มื้อนี้เป็นวันที่ 19 เนาะ มื้อนี้สาวดำสิให้หวยฮานอยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ให้ฮานอยค่ะ4หวย4ไอ้4น้อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะวิทไป เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะพี่น้อง เริ่มกันเลยค่ะ เมื่อวานนี้วันที่18เนาะ18 17 5 16มา15 16 17 18วันนี้ให้ฮานอยได้พี่น้องเด้อคลิปนี้เป็นคลิปหวยฮานอยเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง ฮานอยพี่น้อง วันนี้วันที่19ฮานอย พิจารณาเบิ่งได้ค่ะพี่น้องเด้อ19 กันยายน พ.ศ. 2566ค่ะฮานอยวันนี้พี่น้อง ฮานอยวันนี้ ให้เริ่มจากเฉพาะจิตนะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจ เอ้ากอไก่สนุกเนาะ สี่น้อยเด้อพี่น้อง สามารถซื้อได้ทั้ง4น้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อทั้งเฉพาะกิจ พิเศษปกติและ VIP ค่ะพี่น้อง อันนี้หมายความว่าบ่แม่นว่าเฉพาะจิตก็ซื้อแต่ตัวนี้เด้อค่ะ เฮาซื้อทั้งหมดนี่ล่ะซื้อทั้งหมดเนี่ย เฉพาะกิจปกติ พิเศษ VIP ค่ะพี่น้อง หมายความว่าทั้ง4หน่วยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเฉพาะจิตก็ซื้อส่ำนี้ พิเศษก็มาซื้อแต่ล็อกนี้บ่แม่นเด้อค่ะบางเทื่อเฮาซื้อพิเศษมันมาออกนี่ก็ได้บางเทื่อเฮาซื้ออันนี้มันก็มาออกปกติออก VIP ก็ได้พี่น้อง คือสูตรนี่ล่ะคือทั้งหมดทั้งมวลนี่ล่ะก็ซื้อให้ครบ4ไอ้เนี่ยค่ะ4เลขนี่เนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP พี่น้อง คือสิเข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจแล้วบ่พี่น้อง นั่นก็ยังย้าน FC บ่เข้าใจอยู่เด้นี่ <laughs> FC บ่เข้าใจคือแม่นนางบ่เข้าใจนี่ <laughs> ว่าลองมึงเป็นไผบ่เข้าใจไผบ่เข้าใจกันแน่นี่ <laughs> เนาะไผบ่เข้าใจกันแน่นางหมายความว่าเนี่ยเนาะ เพิ่นนางสิคัดออกมาแล้วพี่น้องเบิ่งจังนางเฮ็ดนี่นางสิคัดออกมาเด้อ ค่ะ นางคัดมันได้แล้วตอนนี้ มันจะได้จังซี่จ้ะแต่ว่านางสิมาอันนั้นให้79 73เนาะคือสิเล่นคือสิเล่นอีกสูตรหนึ่ง พี่น้องนี่สูตรหนึ่งเด้อค่ะบัดนี้ถ้าสิเล่นอีกสูตรหนึ่งก็ต้องเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิตีว่ามันหลายอันอีกละเนาะ คือตั้งคัดแล้วมันได้แบบนี้จังซี่นะ เอาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ เข้าใจแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีเลขไอ้12ตัวกับเลข12ตัว12ตัวนี่ก็หมายความว่าเขาซื้อเฉพาะกิจก็ซื้อ12ตัวพิเศษก็12ตัวปกติ12ตัวไอ้ VIP 12ตัวนี่นะคะ ในสี่น้อยนี่ถ้าน้อยได้มันเข้าเฮาเอาวงกลมไว้ ค่ะน้อยแต่มาเฮาก็ซื้อลดลงไงพี่น้อง นี่เป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่ามื้อนี้สิเข้าบ่นะคะพี่น้องเด้อ สูตร พี่น้องเบิ่งจำไว้เด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะนี่คือสูตรหวยฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะก็เนาะมักกะจัดขัดเฮาก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนี่คือฮานอยค่ะ นั่งเขียนไว้ชัดเจนเนาะ19 กันยายนพ.ศ. 2566ฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยมื้อนี้วัน19เนาะสูตรสาวดำเนี่ยเราเขียนไว้สิพี่น้องเนาะ3ตัวมี507 145 907 437 2ตัวก็มี07 57 05 14 15 45 90 97 07 4 47 17 37พี่น้องเอ้าเสี่ยงกันลงมือเนาะขอเนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อมื้อแลง ให้มีเฮกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอทุกท่านโชคดีจ้า